สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนนะคะ ราศีเมถุนธาตุลมมาดูกันนะคะว่า พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอิทธิพลต่อชาวราศีเมถุนเป็นไปในลักษณะไหนมาดูก่อนนะคะ ว่าองค์เทพที่เหมาะแก่การเคารพบูชาของคุณเป็นองค์เทพไหนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพราะว่าเป็นการทำนายโดยใช้ไพ่พรหมยานและไพ่ออราเคิลนะคะ วันนี้เรามาดูกัน ใบแรกของคุณนะคะ เป็นองค์เทพ พระแม่ลักษมีนะคะ พระแม่ลักษมีใบแรกของคุณ ใบที่สองเป็นพระพิฆเนศทรงหนูนะคะ ใครนับถือพระพิฆเนศนะคะ หรือสัตว์เทพนะคะ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ คนที่เกิดราศีเมถุน คุณนับถือ ท้าวเวสสุวรรณอยู่หรือไม่นะคะ ก็ถูกต้องกับดวงชะตาของคุณนะคะ พระขันธกุมารนะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอายุน้อย เป็นองค์เทพเด็ก เป็นเทพนักรบนะ และเป็นพี่ชายของพระพิฆเนศนะคะ ใต้สำรับเป็นสัจธรรมนะคะ ใบแรกตรงตัวนะคะ พระแม่ลักษมี พระแม่แห่งความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง เจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองนะคะ เป็นจักรพรรดินีนะ ถ้าใครที่คุณนับถือสายยานพระแม่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีในส่วนของดอกบัวหรือมีความอุดมสมบูรณ์ความเมตตาในลักษณะนี้ก็ได้ อย่างเช่นพระโพธิสัตว์กวนอิมก็เหมาะกับ ชาวราศีเมถุนนะคะ พระพิฆเนศทรงหนูนะคะ พระพิฆเนศแน่นอนนะคะ สายยานองค์เทพของพ่อปู่ พระพิฆเนศและท้าวเวสสุวรรณรวมถึงเทพนักรบพระขันธกุมาร และบางคนบางท่านนับถือบูชากุมารทองนะคะ แล้วก็ สัตว์เทพในส่วนของนกนะ อาจจะเป็น สายยานของพระแม่สุรสวดีก็ได้นะคะ และในส่วนหนึ่งก็เป็น นกนะคะ หรืออาจจะเป็นพญาครุฑก็ได้นะคะ ในลักษณะนี้นะคะ ลำดับต่อไปนะคะ เราจะมาดูว่า พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอิทธิพลต่อคุณจะเป็นในลักษณะไหน เรื่องราวของคุณ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชาอยู่นะคะ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะ โปรดบอกเรื่องราวที่เกี่ยวข้อง กับพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับผู้ที่เกิดใน ราศีเมถุนนะคะ หมายเลข ยี่สิบเก้า นะคะ หมายเลข แปดสิบสอง นะคะ หลายคนที่เกิดราศีเมถุนนะคะ คุณอาจจะไม่ได้ยึดถือยึดมั่นไม่ได้เชื่อมั่นอะไรมากมายในเรื่องของจิตวิญญาณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หมายเลข สี่สิบสาม นะคะ หมายเลข สิบสาม สิบสอง สิบหก สี่สิบแปด อีกใบหนึ่งนะคะ ติดมาสองใบเลยนะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองมากๆ เป็นคนที่เชื่อมั่นในฝีไม้ลายมือความสามารถความมุ่งมั่น เป็นคนขยัน เป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวนะคะ ตัดสินใจได้อย่างเฉียบพลัน แล้วราศีเมถุนเป็นผู้ที่เหมือนกับทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อการประสบความสำเร็จนะ โดยบางครั้งนะ คุณไม่ได้ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมาย แล้วก็ไม่ได้คาดคิดว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะ มันจะเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่นะ แค่ทำตามสเต็ปแล้วก็ทำให้ดีที่สุดในลักษณะนี้นะคะ แล้วที่จริงแล้วพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีกับคุณนะ หลายคนคุณไม่ได้เชื่ออะไรมากมาย ไม่ได้ยึดถือกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แต่มันมีเหตุจำเป็นที่ทำให้คุณต้องมานับถือและเคารพนะคะ บางคนบางท่านเนี่ยเป็นในเรื่องของการนับถือตามผู้อื่น ตามผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ในส่วนของการไปรับองค์เทพ บูชาองค์เทพนะ ตามคำแนะนำหรือนะ สิ่งที่ผู้อื่นบอกและได้ผลเกิดผล คุณก็เคารพนับถือตามในลักษณะนี้นะคะ แต่ว่าคุณบูชาไปแล้ว ตามแบบฉบับที่คนอื่นเขาแนะนำมา ปรากฏว่ามันเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ทำให้คุณน่ะได้อะไรหลายๆอย่างนะ บางคนได้โชคได้ลาภนะ ได้เงินได้ทองนะ ได้โอกาสดีๆนะคะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่มากมายนะ เพราะว่าไพ่ใบที่ สี่สิบแปด เป็นเรื่องการเงินที่ยังเป็นในลักษณะของไม่ได้นะ ได้บ้างไม่ได้บ้างในลักษณะนี้นะคะ แต่คุณก็ยังเชื่อยึดถือยึดมั่น เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับ การนับถือบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเสริมพลังงานที่ดี เสริมกำลังใจในการที่คุณจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับตัวคุณเองและให้ผู้อื่นนะคะ แล้วก็เป็นการสร้างบุญนะ ต่อยอดในเรื่องของการสร้างบุญของคุณหลายๆอย่าง คุณมีการแผ่เมตตา มีการให้พร หรือมีการให้สิ่งดีๆกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่มองไม่เห็นกับผู้อื่น แล้วคุณเนี่ยได้ผลกลับมาชัดเจนสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ และในอีกพลังงานหนึ่งซึ่งโดดเด่นมากๆเลยสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ คุณเป็นคนที่เหมือนกับเชื่อมั่นในตัวเองนะ ยึดถือยึดมั่นนะคะ แล้ววันหนึ่งเนี่ยคุณเคารพบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ปรากฏว่าทำให้คุณเนี่ยมีจิตใจที่เปลี่ยนไปนะ มีความอ่อนโยน มีความละเมียดละไม แล้วก็เห็นอกเห็นใจผู้อื่น หรือว่าการให้ผู้อื่นยิ่งให้เหมือนคุณยิ่งได้สิ่งดีๆนะคะ อะไรที่มันเป็นความทุกข์หรือเป็นสิ่งที่คุณยังปลดแอกไม่ได้นะ นกอยู่ในกรงทองนี้นะคะ เป็นลักษณะของ อาจจะเป็นบ่วงกรรมที่คุณเผชิญนะคะ หรือเป็นสิ่งที่คุณเป็นทุกข์เนี่ย มันทำให้คุณมีปัญญา เหมือนกับได้เรียนรู้หรือมีทางออก ที่ทำให้คุณดำเนินชีวิตไปในทิศทางที่ถูกต้องจากการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็หน้าไพ่ชัดเจนมากเลยว่าการขอพรของคุณกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ มีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่คุณได้ได้รับในสิ่งนั้นนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะเป็นในสิ่งที่มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่คุณคิดนะ บางคน อ้าว ฉันขอโชคขอลาภเรื่องการเงินไปนะคะ อาจ อาจจะได้ข่าวดีในเรื่องการงานมานะ บางคนขอ ในเรื่องของขอบุตรนะ หรือขอโอกาสในเรื่องของอุปสรรคให้มันคลี่คลายไปนะ แต่กลับได้โอกาสดีๆในเรื่องการการงานแล้วก็การเงินในลักษณะนี้นะคะ แต่ถือว่ามันเป็นในส่วนของเนื้อนาบุญของชาวราศีเมถุนนะคะ แล้วหลายคนเนี่ยยิ่งบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เหมือนกับว่าทำให้คุณน่ะได้ตื่นรู้มากกว่ากลุ่มคนที่อยู่รอบข้างคุณนะคะ คุณเข้าใจโลกทัศน์ได้มากยิ่งขึ้น หรือว่าการที่คุณสร้างบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แผ่เมตตาให้เนี่ย มันเป็นในส่วนของเนื้อนาบุญที่เพิ่มมากขึ้นสำหรับคุณ ทำให้คุณมีทางออกในการแก้ไขปัญหา และทำให้คุณเป็นผู้มีปัญญากว่าบุคคลอื่นนะคะ ในแวดวงที่เป็นคนที่อยู่ ด้วยกัน คุณจะเป็นคนที่วิเศษกว่าคนอื่นในลักษณะนี้นะ เป็นผู้มีปัญญา และเป็นผู้ที่ เอาตัวรอดนะ หาทางชนะในลู่ทางต่างๆ แล้วประสบความสำเร็จได้มากกว่าคนอื่นนะคะ เพราะว่าความเป็นตัวตนของคุณเองชาวราศีเมถุนนะคะ บางคนกล้าบอกได้เลยนะ นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากที่ไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็กลับมีเพิ่มมานะ มีความสุขครอบครัวสมหวัง แล้วก็มีทุกสิ่งทุกอย่าง บางครั้งโอกาสอะไรที่หลุดลอยไปในชีวิตคุณแล้วเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะได้กลับคืนมาหรือได้คว้าสิ่งนั้นอีก หรือบางคนบางท่านอะไรก็ตามที่มันหลุดลอยไปจากชีวิตคุณ เป็นโอกาสครั้งสำคัญหรืออะไรที่หลุดลอยไป แต่สิ่งที่ได้มาเมื่อวันหนึ่ง ณ เวลาหนึ่ง ณ จุดจุดหนึ่ง คุณเป็นคนที่เข้าใจมันได้ดีมากว่าสิ่งที่มีอยู่ตั้งหากที่สำคัญมากที่สุด คือความรัก คือความปรารถนาดี คือสิ่งดีๆที่คนรอบข้างที่มีให้กับคุณนะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยดลบันดาลจูงใจให้คุณน่ะได้พบทางออกในการแก้ไขปัญหาที่บางครั้งไม่ใช่สิ่งที่มันตรงใจคุณ หรือไม่ใช่สิ่งที่เลิศเลอเพอร์เฟกต์สำหรับคุณนะคะ อาจจะให้คุณได้ในสิ่งที่มันเหมาะสมกับเนื้อนาบุญของคุณในลักษณะนี้นะคะ ต่อไปมาดูนะคะว่า ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชาอยากจะฝากอะไรถึงคุณ ชาวราศีเมถุนนะคะ บอกให้คุณอย่าจมอยู่กับอดีตนะคะ อย่าจมกับความทุกข์ อย่าจมกับสิ่งที่มันเคยผ่านมาแล้ว ชีวิตคุณจะก้าวเดินต่อไปนะคะ จะต้องผ่านพ้นออกจากจุดจุดนั้น อย่าย้อนกลับไปคิดถึงมันนะคะ กัลยาณมิตรคุณเป็นเหมือนเพื่อนนะ เหมือนคนที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เกื้อกูลกันนะคะ ในนี้นะ เหมือนกับเติบโตแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกัน หากใครที่คุณบูชาองค์เทพที่มีลักษณะที่เป็นดวงจิตที่ไม่ได้มีบารมีสูงมาก ก็เป็นเหมือนกัลยาณมิตร เป็นเหมือนดวงจิตที่คอยผลักดันซึ่งกันและกันนะ คุณประสบความสำเร็จเขาก็ประสบความสำเร็จนะคะ คุณมีบุญเขาก็คอยได้บุญไปกับคุณด้วยนะคะ แล้วหลายๆคนที่บูชาองค์เทพนะคะ รู้เหมือนว่าคุณเองจะได้อะไรมาหลายๆอย่างแล้วแหละ ให้คุณสังเกตตัวคุณเองนะคะ เปิดให้คุณสี่ใบเลยนะคะ กัลยาณมิตรเป็นเพื่อนเหมือน เป็นเพื่อนเหมือนเป็นคนที่ชอคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ ลิขิตสวรรค์นะคะ เป็นลิขิตสวรรค์ที่ทำให้คุณได้เคารพบูชาองค์ท่านแล้วชีวิตเนี่ยประสบความสำเร็จหรือมีความสมบูรณ์พูนสุขมากยิ่งขึ้น ชาวราศีเมถุนเป็นห่วงลูกหลาน ใครที่บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสายยานนะ คุณอาจจะเป็นลูกหลาน หรือเป็นสายยานของพระองค์ท่านที่ยังเป็นห่วง แล้วก็ยังคอยคุ้มครองปกป้องคุณให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยนะ ให้ในส่วนของความทุกข์ความวิตกกังวลของคุณเนี่ยมีทางออกนะ มีกัลยาณมิตร เหมือนกัลยาณมิตร ซึ่งกันและกันและมีกัลยาณมิตรที่คอยชี้ทางสว่างนำทางให้คุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่า สู่สิ่งที่เรียกว่าการประสบความสำเร็จอย่างงดงาม สำหรับชาวราศีเมถุนก็มีเท่านี้นะคะ